แต่ถามว่าเฮ็ดแล้วแบบนี้มีความสุขบ่ มหาศาล คือ เป็นสิ่งที่เรา มีความคาดหวังไว้เนาะ บางครั้งที่ เราไปทำงานในการหาเงินเพื่อที่จะสร้างฐานะครอบครัวหรือว่าสร้างความมั่นคงให้มันเกิดขึ้น แต่สิ่งที่ปฏิเสธบ่ได้ก็คือ ธรรมชาติที่เราต้องแสวงหา ได้บูรณาการที่ ที่เป็นมรดกของพ่อของแม่เราให้มันเกิด ก็เรียกว่าเกิดทรัพย์แท้ ในมีความมั่นคงหลายๆชนิดรวมๆกัน
คือแนวอยากมามื้อนี้ก็คืออยากอยากให้รู้ปัญหาที่จริงอะนะ
อืม
ปัญหาก็ได้ความรู้หลายเรื่องการจัดการ
ครับ
เรื่องน้ำ
ครับ
เรื่องของต้นไม้นำ นะครับการจัดการ
อืม ครับ
การบริหารพื้นที่เฮานำ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะเรื่องน้ำผมสนใจเรื่องน้ำเพราะว่าอยู่หันมันน้ำหน่อย
อื ม
สิสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิใช้น้ำให้เป็นประโยชน์ที่สุด
อ๋อ ครับ เป็นยังไง อยากเห็น ถามเรื่องอย่างบ่โซนด้านล่าง
วัตถุประสงค์ข้างล่าง
วัตถุประสงค์ก่อนที่ไปวัตถุประสงค์เข้าไปกินข้าวเหมากันปะ มา เคยกินวะ มันสิเบิดก่อน
ห่วย บ่ได้เห็นต้นมันโดนหรอเด้
นี่ดิ
ของเมาบ้านเฮาตะเก่าตะแก่ตะนี่
แมนนี่นี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่งพุ่นน่ะ
กินก็กินแต่บกเมาเขามาขายหน่วยใหญ่ซั่นแหละ
อืดพุ่นน่ะ
โอ้ยน้ำลายแตกเลยเนาะ
นั่นนั่น กินให้พี่น้องมึงดูว่ามันเป็นยังไง
<laughs> สมไปล่ะ
ฮะ เมื่อวันนี้สิพาพี่สมคิดกิน
โอ้ย
บักเหมาพี่น้อง หันหน้าใส่กล่องให้พี่น้องมึงไงนี่ เป็นเล็กหน่อยนั่นเลี้ยงควายเนาะ
พี่พี่หน่วยแก้บ
เอามาเป็นปุ่มล้วน
อืมให้มันใหญ่ก่อน
อืม อืม
อืม
อืม
เห็ดคือผสมแล้ว
โอ้ เอ้ย หวาน
โอ้ย
จนตาหวาน
สม
หวานจนขึ้นตา
หวานรับตาสร้างเพิ่นว่า
อ่ะ อืม
เอาได้เรื่องเลยบัด หายากหายาก
หายากเนาะ
อันนี้ขึ้นเองเอามาปลูกเนี่ย
ขึ้นเองครับขึ้นเอง
อืม
โซนนี้ เมื่อกี้มีแค่อยู่สาเดียว สานี่เป็นสาของพ่อ สาเดียว
ครับ
แมนของโครงการอีสานเขียวเป็นไหมา ผมก็เลยมาบูรบูรณาการใหม่ ถนนตะกี้แลนมาหอดนี่ มาหอดแค่มองนี้ ก็ได้อยู่เถียงหน้านี่
อืม
มูนี่เพิ่มเติมไม่เบิดเลย เพิ่มเติมไม่ผมกะ เนื่องจากที่ผมบอกพี่ ผมคิดว่ามันเป็นพื้นที่ลุ่ม ปัญหาเรื่องน้ำต้อง ระวังให้ดีผมก็เลยเอาต้นนี้มามากันไว้การมันพังก็คือไผ่สร้างมนต์เนี่ยมาลงไว้ แล้วก็มากระท่อนมาลงน้ำ ไม่ผลแยกฟังกัน
มันนี่จะแยกแล้วเนาะ
ครับ
มีประสบการณ์
เนี่ย ไม้ไผ่นี่ เดี๋ยวสิมาให้มาเบิ่งระบบน้ำตรงนี้นะพี่ เนี่ยกันเนาะเขาจัดการดีเป็นสิแหละดีได้นี่
งามมาเตี้ย
อันนี้
เบิ่งเรียบร้อยดีเนาะ
อัน จ้างเพิ่นมาตัด
<laughs>
จ้างเพิ่นมาตัด พี่เห็นทอนี่บ่ ทอนี่เด้อ อันนี้ทอนี่ผมสิฝังทอทุกอย่างนี่เชื่อมหากันเบิดเลย
ครับ
ทอนี่สิฝังมาจากพี่ เห็นโผล่มาครับ
โพอยู่พุ่นน่ะ
เดี๋ยวผมสิบอกว่าวิธีการทำงานของมันเป็นยังไงขันน้ำเต็มนี่น้ำมันนี่เชื่อมหากันหมดเลยน้ำจากนี่ไหลเขานี่ น้ำจากโซลาร์เซลล์พุ่นไหลมานี่ลงนี่มานี่มาพี่
อืม
บัดนี้นี่คันผมสิเอาน้ำเฮ็ดหน้าแปลงนี้แมันบ่เนี่ย เสียน้ำใส่หน้า สาพุ่น มันเป็นที่สูงสาด้านบนเป็นที่สูงหมองสานี่ต่ำกว่าหมู่ ผมสิมีทอฝังไว้ผมสิเปิดน้ำทอปุ๊บผมสิเอาทอหน้าซีนี่มาสวมนี้ สวมนี่ พาดไปไทยหน้าเลย
มันไหลแม่นบ่
บัดนี้ผมเปิดน้ำจากพุ่นเดี๋ยวมันแรงดันน้ำเดี๋ยว
เพราะมัน แรงดันอ๋อ
ดันพุ่นออกพุ่นเดี๋ยว
พาได้พุ่นเลย
ครับ เปิดพุ่นออกพุ่นเลยเดี๋ยว พอเขาเก็บไว้สามบ่อเดี๋ยวมาเดี๋ยวพาไปเบิ้งมันนี่
ซ้ำแท่งน้ำธรรมชาติตัวนี้
ครับ เลี้ยงปลาพร้อม
โอ้อันนี้น้ำสูงกว่าเพื่อนจริง
แมนมองนี่ว่าสิเฮ็ดไว้หาเทียมีโอกาสเฮ็ดเป็น บ้านพักบ้านหยังอีกนี่เด้พี่ เนี่ยมีบ่อบาดาลเห็นบ่ผมเจาะบ่อบาดาลนี่บ่อหนึ่ง น้ำออกดีแต่ตอนนี้ผมหันลงสองฝั่ง
อืม
น้ำบาดาลแปลงนี้ จะบริหารสองบ่อกับคลองใส่ไก่ ส่วนบาดาลแปลงพูนสิลง ท่อพุ่น
อืม
สามบ่อนี่ ฝังท่อเข้าหากัน ฝังท่อจากเงินมาพี่โพอยู่นี่ ฝังท่อนี่เห็นบ่พี่เห็นทอนบ่
อ่าครับ
ท่อนี่โพมาพี่ ผมว่าสานี่แล้วจากสานั้นลงคลองใส่ไก่ที่พี่เห็นนั่นแหละ คันผมอยากได้น้ำไปเห็นหน้าผมก็มาถอดนี่นี่ถอดท่อนี่ออก มองนี่เป็นสาสูงมันบ่มันก็สิดันน้ำ บึ้มไปพุ่นอยู่พุ่นก็สิดัน ขึ้นคลองใส่ไก่เลย
โอ้ยนี่เฮ็ดเฮ็ดยามใดก็ได้ตัวนี้นะ สังเกตน้ำแล้วเนี่ย
ก็จังว่าเนี่ยนี่แหละจากที่
บ่หาแต่ฟ้าแต่ฝนตัวนี้
จากที่ที่แห้งแล้งเนี่ย
ครับ
ได้จังซี่แหละครับ
การจัดการดีว่ะ
นี่ อันนี้เฮ็ดไหมอันนี้เฮ็ดปี หกสี่ นี่เฮ็ดปีหกสี่แต่ว่าสานี่เฮ็ดปีหกสาม สาหน่อยนี่ อันนี้ขุดไหม จากให้กระจาหน้ากระเทินเฮ็ดหยังก็บ่ได้ อันพุ่นนี่เป็นป่าอย่างเดียวเราไปขุดบ่ออันนั้นได้บ่อสมทบ ป่ะพี่ เอามูนี่มันวันนี้ต้นไม้มูนี่มันเกิดเองได้พี่
เนี่ยกฐินเนี่ย
ครับกฐินเทพากับกฐินนรงค์นี่มันเกิดขึ้นเองเพราะต้นแม่มันนี่เด้
โอ้
ต้นแม่มันอันนี้ผมได้สร้างกระท่อมหลังนั้นเด้
เอาไปกินแล้ว
ครับกระท่อมหลังที่อยู่หน้าเฮานี่เด้
จักปีตอนซ้ำนี่
โอ้หลายปีนะ บ่ต่ำกว่าสิบกว่าปีอะ
อืม
ได้ได้แล้ว ได้ใส่แล้ว
ปีก็ได้ใส่
ครับ แมนเนี่ยเป็นถนนรอบหน้านี่เดี๋ยวผมผันหน้ามาสองสองอัน คือผันจาก
มันทำงานหรอมันเนี่ย
ขับทำงานแล้ว ลงสาอันหนึ่ง เห็ดเห็ดเป็นว่าวเอา ลงสาหนึ่งมาลงนี่อันหนึ่ง
อืม
รอเลี้ยงไป
ห่วยสะพานพร้อมต้น
ในน้ำมีปลา อยากได้น้ำลงแปลงหน้าก็เอาทอมาสวม
ผาดไปเลย
วางไว้พูดเลย
สูแนว
ครับ
เออวางแผนดี
บริหารจัดการน้ำเห็นน้ำป่ะพี่น้อง ไหลดีดี
อะไรยังสี่มัดมือเตี้ย
ครับผม ขันมันหลายมันนี่เนี่ยพี่พี่เขาก็ต้องวางแผนดีๆเพราะว่าขันสิให้แม่เขาอายุเจ็ดสิบกว่ามา เฮ็ดมาดูแลมัน บ่ได้ดอก อืม เนี่ยก็เอาไม้ไผ่มาปลูกไว้เพราะว่ากัน เป็นที่รุ่ม หาเดี๋ยวมันพังมันหยังเห็นบ่ผมก็เอาไม้ไผ่มาลงไว้ ไม้ไผ่สร้างมนเลือกไม้ไผ่สร้างมนเพราะว่าแขนงมันบ่หลาย
สร้างมน
เบิ่งกฐินเนี่ยมันมันเป็นแต่ปลูกเลยเนี่ยพี่
นี่ใหญ่แต่ว่าตัวนี้
เนี่ยกฐินเทพาแม่อาคาเซียแม่
เทพาเนาะใบใหญ่
เนี่ย
โอ้ใหญ่ตัวนี้
เป็นแต่ปลูกเลยปลูกเนี่ยมันเกิดถึงทีซิเด้
ยังใกล้น้ำยังงามกับ
อันวะ เจ้าน้อยก็ผ่านไปหาปีเห็นบ้านพ่อเลี่ยมนี่หาปีได้ใช้ประโยชน์เลยเด้ เป็นไม้กระดานเป็นไม้ ขางไม้คือได้แล้วเนี่ย <coughs> เดี๋ยวเสียเบื้องต้น ต้นนี้เด้อ พี่น้องบ่ บ่ควรที่สิเฮ็ด อันนี้เป็นบักม่วงป่าผมเกิดมาผมก็พอแล้ว
หมองปลาบ้านเฮาเนี่ย
แมนน่าจะร้อยปีอันนี้ลูกมันนี่
อืม
นี่ลูก ลูก ลูกของเขาบัดที่นี่เป็นหยัง มันตายพี่
อืม
เป็นหยังคือตาย
ครับ
ผมขุดคลองใส่ไก่นี่ ผมขุดคลองใส่ไก่ ด้วยความที่ว่าเรารักต้นไม้ ผมขุดสระ บัดนี้ก็เอามาถมเด้อยากเอาต้นไม้ไว้ เห็นบ่ขุด พื้นที่เดิมมันพุ่นน่ะ
พื้นเก่ามันพุ่นแม่นบ่อ๋อ
พื้นเก่ามันอยู่พุ่นเห็นบ่ นั่นพื้นเก่า
ครับ
เอาดินมาโปะโปะโปะ ถมมันไว้ หนึ่งปีบ่เป็นหยัง ออกลูกหลายหลาย
อืม
ปีที่สองเริ่มปีที่สามตายซ้ำ เพราะว่า
เออ
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าถมสะดือมัน นี่ในการถมสะดือมันคือเอาดินมาโอบ มาโอบต้นมันไว้ เพิ่นว่าเป็นการถมสะดือมันต้นไม้ทุกชนิด แทงไม้ตระกูลยางแทงไปได้เร็วพวกต้นสาดต้นสะแบงต้นอย่างนี้ไปเร็วมากๆเลย
อันสมัย สมัยหมู่เฮานี่มันเป็นเขาเรียกอย่างเงี้ยรากอากาศอะไรมันประมาณนี้ไหม
แมนแมนแมน
ใช่ไหม
แมนครับ
อืม
เนี่ย สามปีตายซ้ำ ผมก็เลยต้องตัดกลายเป็นไม้เนื้อดีเลย ไม้แข็งมากๆแต่ว่าข้างล่างลงไปอีกเป็นว่าหมดเลยเสียดาย
ดีเลยเนาะ <laughs> ไม่นี่ละ
เนี่ย ส่วนด้านบนด้านบนเนี่ยเขาคือสิบ่ยางดอกมันเป็นใบผมปลูกป่าอย่างเดียว
อันมันสิเป็นปลาเหรอเด้บัดนี้
ครับเป็นป่าแล้วก็มีขุด
ลงปลายังไง
ป่าไม้สักพยุงตะเคียนมะฮอกกานีประดู่มะค่าแดง ต้นมะหาดทุกอย่างที่เป็นไม้ป่ากระถินอากาเซียมัน
มีฮอดมาหาดพุ่น
มหาดมหาดงามดิบ้านผมมหาดงาม
ดิ โอ้
นี่ให้เบิ้งไผ่บัดนี่
อันนี้ไผบ้านเฮาติไผหยังนี่
ว้ายไผ่บ้านเฮานี่พี่ นี่ละ ขันว่าจัดการหกเป็นหยังอันบ้านเฮาคือยังอัน พากันเอากอไผ่ออกจากหน้า ย้อนเป็นจังซี่ล่ะ นี่
ไผบ้านเฮาตัวนี่
อันดัว ไผ่กินที่
โอ้ย
ไผ่กินที่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมันกินแบบใด นี่ ขะแหนงบักหลายบัดนี้ยากเด้อบัดนี้ คันเฮามามาตัดตั้งแต่เริ่มต้นนี่บัดนี้สิเป็นป่า
หกไปเรื่อยล่ะ
ครับแต่ว่าเอากันน้ำไว้ตอนแรกผมเอากันน้ำไว้แต่ว่าวันข้างหน้าก็ต้องจัดการเขา
ปลูกหม่องดินพังไว้แต่กันดีเนาะ
ครับ พี่น้องเฮ็ด เฮ็ดโคกหนองนาหรือว่าเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานของพี่สมคิดก็ต้องระวังในเรื่องของ สัตว์เลี้ยงนำเด้อ เพราะว่าแถวบ้านเฮาคือปล่อยสัตว์เลี้ยงทำตามธรรมชาติเฮาต้องมีหัว ต้องมีรั้วรอบขอบชิดบ่ซั่นนี่ บุกรุกแท้แน่นอน
แขกบ่ได้รับเชิญ
แม่นครับ อันนี้ก็ได้มา ไผ่กิมซุง
กิมซุง
แมน
ต้นแบบนี้
กิมซุงแต่ว่าต้องจัดการเด้
แหนงหลายเนาะ
ขะแนงหลายถ้าบ่จัดการเรื่องขะแนงนี่แล้วก็ขันมันนี่ใหญ่ขันมันบ่จัดการเรื่องลำมันนี่ บักหกเด้ เอาบ่อยู่เด้ นี่ผมยังคิดยากอยู่ว่าผมมีสิบสี่กอนี่ ผมก็ต้องจัดการมันนั่นน่ะ
สางเอา
เนี่ยเบิ่งนอเขาแต่ว่านอเขาว่าแซ่บ
นอดีเนาะ
แม่เราเอาไปว่า
เนี่ยรถก็ตัดมาของแม่เฒ่า
แซ่บแซ่บว่าซั่นว่านายว่าซั่นว่าเราแกงให้กิน นี่แล้วอีกสองนอ ตรงลืมแรง แต่มันไม่แข็งแข็งว่ะ
แน่นอน
เนื้อยังแข็งเลย ยังแข็งเลย
หูมันบ่ใหญ่เนาะโอ้นี่มันตันมันใหม่
หูหูหน่อย
ครับ ลำตันดี
แต่ว่าบ่เหมาะอัน นั่นดอก แต่ว่ากินนอดีอยู่ มึงของผมบักลายไหม อันนี้ถนนขี้เหล็กหรือว่าถนนมิตรภาพ
อ่า
ได้มาจากพี่เปียก
ขี้เหล็กเนี่ยเนาะ
ครับ ผมตีเหล็กลงเลยเป็นอย่างพี่คือเอาขี้เหล็กปลูกไว้ฟังนี่
เพราะว่า
เพราะ หนึ่งเขตแดน
อืม
พื้นที่ติดต่อกันกับเพื่อนบ้าน ขันเอาปลูกไม่ สักพยุงตะเคียนมะฮอกกานีมาดูมะค่าแดง เขาสิกล้าแต่งกิ่งเขาบ่ยังเสีย
อืม
เพราะว่าเขาต้องปล่อยเขาโตเป็นบ่พอโตปุ๊บมันจะไปหงำหน้าเพิ่น
แม่นครับ แม่น
พระอาทิตย์ผมมาทางนี้ พระอาทิตย์มาทางนี้เราไปทางนี้มันจะไปบังแสงคนเฮ็ดไร่เฮ็ดเขาหน้าเขาก็ต้อง
ครับ
ดูแล อันนี้คือตัดแต่งกิ่งได้ ให้บังคับบ่ให้มันใหญ่ ก็ต้อง ระวังน้ำแล้วก็ให้พี่น้องเพิ่นได้กินยอดกินอย่างน้ำ เพิ่นมาให้มาหน้าเพิ่นก็มีแนวกิน
แล้วอันนี้ล่ะ
ฮะ
มีจัดการมันจังไดนี่คือปล่อยธรรมชาติ
ปล่อยเลยแต่ว่าคัน
ธรรมชาติสิลงโทษเองบ่
ครับ อีหลีเด้อแต่ว่าคันคันเฮาบ่จัดการนี่ ยาก เนี่ยเห็นน้ำก็รอบ คลองใส่ไก่รอบหน้าข้อดีมันมีน้ำ
ดีเนาะของบ่าวยุทธมัน ส่งมาอย่างสี่นะ
ครับมันเป็นทีพื้นพื้นผาครับ
มันต้องไปปรับปรุงใส่กัน
รถก็แล่นอ้อมถนนแล่นอ้อมหน้าได้เลยน้ำถนนได้เลย เนี่ยเมืองนี่แหละกฐินนรงค์เป็นต้นยังไม่ใหญ่เร็วแท้ เอา
หมดแดงซะเนี่ย
นั่นเนอะ กันเฮา สิเฮ็ด ไอ้เผาถ่านนี่ง่ายๆเลย อู้กล้วยหนู ว้าน เครือโทนเลยวะนี่ บ่ได้บำรุงเขา
มันยังสิออกลูกให้อยู่เนาะ
ยังสิออกให้อยู่ นี่เขาเกิดถึงหมองเลยเนาะกฐิน
แม่น เกิดเองกันเนาะ
เกิดเองครับ
ปิวมากเนาะ
เนี่ยเขาก็ได้
นกหนู
ได้อยู่ได้กินได้พี่สังเกตเนี่ย
โอ้นี่
เนี่ย
ถนนขี้เหล็กติ
ถนนขี้เหล็กแล้วนี่
เออว่ะ ดี
คันเราสิไปเอาขี้เหล็กน้ำสาธารณะก็ก็ยากเด้ซุมื้อนี้ แม่เราเฮ็ด เก็บขี้เหล็กนี่แม่เราไปต้มต้มแล้วปั่นปั่นไว้แล้วใส่ยานางใส่ ข่าใส่ตะไคร้ใส่หยังไปนำ ถ้าไปขายยี่สิบบาท ขายง่ายซ้ำเพราะว่าพี่น้องมีหน้าที่เอาไปปรุงกินได้เลย
แม่น พร้อมเสิร์ฟ
ครับ
มาหน้านี่ฮอดแต่ข้าวเหนียวมาก็พอแล้วตัวนี่
แม่นบ่
มีซุแนวเหรอ
ปลาเขาอยู่นี่ไหม
เมื่อปลากินแกงขี้เหล็กโอ้ยหมุนไปหมุนมา
ครับ
มีซุแนว
งามเลยเนาะ
งามครับงามนี่ขี้เหล็กซุ่มนี่มักอยู่
โอ้ อันนี้ซุ่มยางนาเอามาปลูก มันแห้งหลายมันบ่มีน้ำพี่เบิ่งติล่ะ นี่ส่ำนี้ล่ะ
มันก็งาม
บ่มีน้ำ ก็ต้องทำใจเขาก็ต้องเลือกตัดสินใจว่าสิเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง กล้วยตายเบิด รถก็แล่นมานี้อันนี้ ผมนั่น <laughs> ถ้าทำความสะอาดผมเห็นไปหอดหัน นี่รถก็แล่นเขามานี่ได้จังซี่นะ กันห้าเดือนบักพร้าวน้ำหอมมาออกกันบ่รถแล่นมานี่ปุ๊บแบบฟันปั๊บยกใส่รถไปเลย
โยนใส่รถไปเถอะ
อืม
เพื่อว่ายาม กำลังบ่แข็งแรง
แมนเพราะเขาสิเฒ่าไปหนาเด้มันนุ่มไปหนาเด้
<laughs> แม่น
และอีกหนึ่ง หนึ่งส่วนเอ้ยหนึ่งเรื่อง ที่อยากบอกพี่น้องนะ ปัญหาที่เขาเจอ โพ่นไม้
ต่อบ่
ต้นโพ่นต้นต่อต้นกรุง
อืม
ตายปีนี้นี่
ครับ
ตะกี้มันเป็นที่สูง บัดนี้ฮะ ทั้งผมทั้งพอทั้งนั่นแหละแม่แล้ว เวลามันเห็ดหน้า รถไถหน้ามันบ่เครื่องจักรก็มาลงบัดนี้มันก็ น้ำขอบ หากไม้เขาก็เอาผานไถไปว่างไกลๆแล้วก็ขวดไป
หมดแสะไปเรื่อย
แซ่ไปเลยก็ตัดหากตัดอย่างมันไปเรื่อย
ครับ
สุดท้าย ตายซ้ำนี่ก็สิ่งที่เขาเจออีก
เรียบร้อย
เครื่องจักรก็เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้ต้นไม้ตายคือกัน พี่น้องมีสายสายเขียว แต่ว่าก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เพราะว่าเขาก็ต้อง จำเป็นได้ใส่กันผู้ใด มีเครื่องจักรน้อยๆก็ดีไป
มันต้นใหญ่มันตายมันก็ได้ใช้งานเนาะ
ครับ
หมู่พวก
หญ้าก็ไว้ได้ให้งัวนี่ผู้ใดมีงัวมีหยังเห็นบ่นี่
อืม
พี่เราเมืองสิล่ะ อันนี้ปลูกที่หลังอันนั้นเด้ ไอ้บักเขียบปลูกที่หลังที่หลังนี่แมนนี่แมนนี่อันนี้
ซุ้มแรกๆอ่ะยุคแรกอ่ะ
ถนนบักเขียบได้นี่
ผมบักเขียบ
ได้กินไปเลย แยกเด้อ แยกโซน
อืม
แยกโซน
นี่
ไป
เดี๋ยวไปประยุกต์ใช้มันก็สิแยกบ่หลายปานใดดอกพื้นที่บ่หลายปานนี้
ครับ มะพร้าวน้ำหอมนี่ก็บ่ได้ดูแลก็บ่ได้กินซ้ำ แล้วก็ปัญหาที่เจอเนี่ยควบคุมบ่ได้ก็คือไฟ
อันนี้บ่แม่นเฮาเฮ็ดบ่
ครับ
อืม
ไฟนี่
นี่แหล้วแนวย้าน
นี่ มันเข้ามาเนี่ยไปเบิดเลยเห็นบ่นี่แม่นเบิดเลยนี่ ท่อน้ำน้ำแม่นเบิดเลยมึงไปเบิด นะ
อืมเนาะ
มึงเปียงยางหนอกยางหน้าต้นผักโขขี้เหล็ก
แนวย้านนี่แหล้วไฟ
ครับผม นี่แหละอันตราย
ก็ถือว่าโชคดีเรามีคลองกัน
ก็ดี
มีคลองกันไว้ก็หมายถึงนั้น เสียก็เสียบ่หลาย
แม่น อันนี้แปลงหน้านี่ที่ผมบอกฟังก็คือผมเชื่อมท่อจาก สาผุนมาพี่เปิดน้ำแลนเข้ามาพี่เลย มองนี่ก็เป็นที่อยู่อาศัย เป็นที่อยู่อาศัยมีเฮียนหน่อย มีศาลา พอได้พักได้เศร้า บักม่วงสามสี่ต้นนี่ก็รอเลี้ยงเขาตลอดมีบักม่วงกะล่อนมีบักม่วง อกล่องแล้วก็มีบักม่วงสามฤดูพอได้อยู่ได้กิน แต่ถามว่าเฮ็ดแล้วแบบนี้มีความสุขบ่ มหาศาล คือ เป็นสิ่งที่เรา มีความคาดหวังไว้เนาะ บางครั้งที่ เราไปทำงานในการหาเงินเพื่อที่จะสร้างฐานะครอบครัวหรือว่าสร้างความมั่นคงให้มันเกิดขึ้น แต่สิ่งที่ปฏิเสธบ่ได้ก็คือ ธรรมชาติที่เราต้องแสวงหา เวลาเราแสวงหาธรรมชาติเราไปไสกันเราบ่มีพูดแล้ว
เที่ยว
ปกติก็ ขึ้นเหนือพูดแล้ว
ขึ้นเหนือก็ไปหาต้นไม้คือเก่า
หาต้นไม้คือเก่า
หาภูเขาหาต้นไม้
แม่นหาต้นไม้คือเก่าภูเขาคือเก่า
อยู่กรุงเทพก็ไปสวนสาธารณะ
แม่น
คือเก่า
คันไปให้อาหารปลาก็ต้องไปซื้อ
เออ แม่น
แล้วก็ให้
แม่น
อยู่นี่ก็เป็นของเขาเองเขาก็สร้างขึ้นมาเอง หนึ่งได้ ได้บูรณาการที่ ที่เป็นมรดกของพ่อของแม่เขาให้มันเกิด ก็เรียกว่าเกิดทรัพย์แท้ นี่มีความมั่นคงหลายๆชนิดรวมๆกัน นะ คันเขาไปได้หาเงินมาแล้วเขาก็เอามาลงแบ่งแบ่งเงินจากส่วนหนึ่งมาเฮ็ด นะครับเป็นยังไงความรู้สึก ถามเนี่ย
ความรู้สึก อันแรกก็มันมันร่มรื่นแหละคือว่าแหละ
ร่มรื่นเนาะ
เอออันสองอันสองนี่ คือคือแนวอยากมามื้อนี้ก็คืออยากอยากให้รู้ปัญหาที่จริงอะนะ
อืม
ปัญหาก็ได้ความรู้หลายเรื่องการจัดการ
ครับ
เรื่องน้ำ
ครับ
อ่าเรื่องของต้นไม้นำ นะครับการจัดการ
อืม ครับ
การบริหารพื้นที่เฮานำ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะเรื่องน้ำผมสนใจเรื่องน้ำ
อื
อืมเพราะว่าอยู่หันมันน้ำหน่อยสิสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิใช้น้ำให้เป็นประโยชน์ที่สุด
ม อ๋อ ครับ
อืมเพราะว่าพื้นที่มันบ่คือกันปานใดมันเอียงกว่านี้ของผม
อืม
อืมนะครับได้ประโยชน์หลายอย่างมื้อนี้
แม่นบ่
แม่นนี่แหละคือคือในความคิดผมก็เบิ่งใน YouTube แล้วกลับไปเห็นกับตามันสิต่างกันบ่จังซี้นะผมก็เลยอยากมาเบิ่งมาศึกษาเห็นด้วยตาแล้วก็
ครับ ครับ อืม
ลงมือทำนั่นแหละคือคำตอบคือบ่าวยุทธว่านี่แหละ
แม่นครับลงมือทำคือคำตอบสิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์สำหรับพี่สำหรับน้องสำหรับพี่มิตรก็เอาไปปรับใส่กับบริบทพื้นที่เจ้าของแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดอื่นใดก็คือการลงมือทำนี่แหละแม่นเฮาสิเขาเรียกว่าเบิ่งแล้วจินตนาการมันมันสิสวยงามบางครั้งปัญหาที่มันเกิดขึ้นมือบ่เคยจับบักจกก็เลยมาจับหลังหน้าบ่เคยตากแดดก็ต้องมาตากแดด
อืม
สุดท้ายว่าเฮาสิยืนหยัดอยู่กับจุดๆที่เฮาใฝ่ฝันหรือว่าตั้งใจไว้ได้บ่คันเฮายืนหยัดได้การลงมือทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันโดยเฉพาะครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็เฮ็ดให้เฮามีแบบนี้แหละถามว่ามันอยากสวยอยากงามบ่มันก็อยากสวยอยากงามหมดทุกอย่างแต่มันต้องใช้เวลาทุกอย่างมันต้องใช้เวลาแต่ว่าช่วงระยะเวลาที่จะมาถึงจุดๆนี้นี่ปัญหาที่มันเข้ามานี่หลายโพดหนึ่งผู้หวังดีจากคนรอบข้างนี่หลายโพด
แม่นบ่มีบ่แนวจั่ง้
โอ ยหลาย
ที่
ยาสาวนั่นนี่เด้อยาอันนี้เด้อมันอันนั้นนี่เด้อผมติด
อืม
โซลาร์เซลล์นี่ระวังเด้อฟ้าสิลงเด้มันนั่นฟ้าแห้งจังซี่หลายคักโพดที่มันนี่เกิดขึ้นมาต้นไม้นั่นต้นนี้มันบ่ดีจะสปลูกต้นตะเคียนมันน่าจะไปอยู่เหมาะสมอยู่กับวัดจังซี่มันมีหลายอย่างเด้
อืม
เออนั่นคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเฮาก็อยู่ที่เฮา
เนาะ
หนักแน่นมั่นคงสุดท้ายก็สิได้เป็นภาพที่สวยงามซึ่งความสำเร็จของคนเฮามันก็แตกต่างกันออกไปเฮาก็สิ่งที่ผมบอกไว้ล่ะเฮาอย่าเอาความสำเร็จของเฮาไปวางไว้ในจุดที่คนอื่นอยากให้เฮาสำเร็จเฮาจงเอาความสำเร็จของเฮาไปวางไว้ในจุดที่ตัวเองอยากสำเร็จ
ความสำเร็จคนเราไม่เท่ากัน
บ่ทอกัน
แม่น
บ่ทอกันครับ
ปลูกต้นไม้โป่งยอดก็ว่าสำเร็จ
สำเร็จแล้ว
แม่นมันความสำเร็จบ่คือกันคือว่าล่ะอืม
นั่นแหละ แม่นครับ เฮาจงสำเร็จในช่วงระยะเวลาระหว่างทางเราจงสำเร็จไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เป้าหมายไผเป้าหมายมันเนาะ
ครับผมโอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณพี่
ที่ดุสิต
พี่ดุสิตเอาผมเอิ้นสมคิดติ
ดุสิตดุสิตเนี่ย
พี่ดุสิตในหลายนะครับผมที่มีโอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวแล้วก็มาให้กำลังใจสวนไร่นาป่าตาเสริฐซึ่งเป็นสวนของบ่าวยุทธเองนะครับซึ่งก็เคยเจอกันตั้งแต่อยู่ในเฟซเนาะ
แม่นครับ
เคยเจอกันทักทายแล้วก็ให้กำลังใจในเฟซนะครับแต่ก็อยากให้สร้างสรรค์ไปนำกันนะเอาสุดท้ายให้พี่ดุสิตฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องเนี่ย
ค ก็ตั้งแต่มาเห็นนะครับมาเห็นได้มาเห็นกับตาก็กับไปเปรียบเทียบในใจเจ้าของอยู่แล้วว่าใน YouTube กับอันนี้อ่าก็มีความคิดหลายๆอย่างแล้วก็มื้อนี้มันมีประโยชน์หลายอย่าง
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าเราได้เห็นกับตา
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องการจัดการทั้งต้นไม้ทั้งน้ำนี่แหละเพราะผมสนใจแฮง
ครับ
นะครับแล้วก็การปลูกการหยังเรามีความรู้นะครับถ้าเราไปศึกษากับกับปราชญ์หรือว่ากับผู้มีประสบการณ์เนี่ยเราสิได้ความรู้หลายนะครับถ้าผู้ใดสนใจอยากให้ให้มาเบิ่งนำกันนะครับอยากให้เห็นกับตาอยากไปศึกษาแล้วก็ลงมือทำ
อืม ครับ ครับ
นะครับก็อยากเชิญชวนนะครับมาสายเดียวกัน
ครับ แมนเบิ่งหลายๆแปลงบ่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะของสวนของบ่าวยุทธนะครับหลายๆสวนที่อยู่ใกล้ๆอ่าเฮาเปรียบเทียบว่าบริบทพื้นที่มันใกล้เคียงกันเฮาก็สามารถไปเบิ่งในจุดนั้นได้นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ดุสิตหลายๆนะครับผมแล้วก็บ่าวยุทธพาจ้วดก็ต้องขอบคุณพี่น้อง
<laughs> อ่า
เอฟ ซี หลายท่านนะครับที่ให้กำลังใจทั้งเมสเมสเสจเนาะแล้วก็การรับชมนะครับสิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์พี่น้องก็ไปปรับใส่เด้อบ่าวยุทธก็จะไปสรรหาแสวงหาสิ่งที่ดีๆมีประโยชน์ให้กับพี่น้องนะครับผมสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับพี่ดุสิตสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ